นี่เมื่อกี้ไม่ได้ไม่นานนี่
เอาเหรอ
อ่ะ
เอาลืมอัดเมื่อกี้นี้เอาพี่เปิดหัวหน่อยแล้วกัน เอานะครับ ทางซ้ายมือของ YouTube ครับแต่เอาอะไรมาเล่น
เอเชนเวิร์ครับ
ไอเช่นเวอร์ซื้อ N
N E B ศูนย์หนึ่งห้ากล่อง
E B ศูนย์หนึ่ง ห้ากล่องตัวไหนตัวไหน
ตัวเนี้ย
ทำไมต้องซื้อห้ากล่องเพราะว่า
ไม่มีอยู่หลังกล่องครับ
แม่งไม่มีบัดดี้เอาห้าตัว
จริงไหมเนี่ย
แล้วก็ทางนี้เป็น
ดีครับ
ขวามือเป็นลิฟต์นะครับ
ครับ
เอาอะไรมาเล่น
แดนเจอร์เหมือนเดิมครับ
แดนเจอร์นะครับ เมื่อกี้มันดำเนินไปแล้วพี่ลืมอัดทาง YouTube ดูดิ เซ็งเลย โยนลูกเต๋าแล้วทางนี้ชนะนะครับที่ลงก่อนนะอ่ะต่อเลยต่อเลย
โอเคผมจั่วแล้ว
ผ่านเลยครับ เอาเลย
อ่ะแล้วก็ตาเตเลย
ใบผมจะชาร์จ ชาร์จแสนรอบ
จะตีแล้วบอกด้วย
มันก็สวัสดิ์สร้างโลกจากสองจุดสองครับ
เอาเลยครับ
ชุบมาไหมปุ๊บ
เก่งเหลือเกิน
เออเก่ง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 จริงๆเออ
มันยืนหนานะแล้วมันมีโซ่ต้องสองใบ
นี่แหละเป็นไงล่ะ โหดโหดโหด
ปกติละ
มูฟ
อ่ะผ่านละ
อ้าว
บอกเลยครับโหด
หลอกให้มูฟ
เยอะแล้ว
ชัดดอก
เฮ้ยเพื่อนใจเย็น ใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งฆ่ากูเลย
เต้ตัวไหนนะที่เก่งเป็นเนี้ย
อ๋อ ตกใจหมด
นี่ไงตัวนี้ไง
บอล
แต่ถามว่าขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ดูแต่ดูดูดูตัวยืนกลางผมก็น่าจะรู้ละ
คนแรกได้ไหม
โอ้ย ยืนเท่าไหร่เนี่ย
นั่น
สามพัน
สองพัน
พี่รู้บอกว่าทำไม
ตีกลาง เปิดกลางก่อน
เท่าไหร่
ไม่ขึ้นตอน เล่นวะ
หกพันเลยเหรอ
นะ
ใช่แล้ว
S S S
เออ
ข้าม
สามขีตีกลาง
โอ้ย
ผ่าน
อุ้ย
ตัว
นี่นะ เห็นเห็นเหลือสามสามหน่วยอย่างนี้นะเดี๋ยวสักพักนะโอ้โหเดี๋ยวเด้ง
เดี๋ยวก็เด้ง
ชอบชอบ
เดี๋ยวเด้ง นึกว่าเล่นไอ้นี่อยู่
เอาได้ต้องวัดแล้ว
โอ้ย
ตัวสอง
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
P O
โอ้มา มาแล้ว
โอ้เตเต้มังกรเพลิง
มาแล้วครับตัวเริ่มตัวตัวเริ่ม
อ่ากินสองใบ ไม่ใช่สองกินก่อน
ประมาณเนี้ย
เขาเรียกว่า S card ของเด็กมาแล้ว จ่ายกี่เกตครับจ่ายสามเกต
เกต มือสองใบ แข็ง
เอาเอามือเข้าเอาอะไรก็ได้เหรอ
เฟส
ตากลอด
แล้วก็หลอดทั้งสองตัวติดแล้วก็หลอด
ต้องเป็นดับเบิลหลอดเข้าโซ่ใช่ไหมจะเป็นโซการโอเค
ใช่ไหมโอเค
อ่าเลือกเป็นบัดดี้กิฟขึ้นมือ
ต่อด้วยคนต่อไปก็คือ
ก็ใช้บัดดี้กิฟเลย
C H A ป่ะ
ดูสามใบ
มันได้คิดทำไมได้
หยิบการ์ดที่ติดดูเวลซิกเกอร์ไม่เกินหนึ่งใบในนั้นขึ้นมือหยิบ
เลือกบนไปอ่ะ
ตัวสาวยังไม่ขึ้นเลย
อันนี้ขึ้นมือแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งใบ
เปิดสามหยิบเวลสติ๊กเกอร์หนึ่งใบขึ้นมือ
ถ้าหยิบขึ้นมือเอาขึ้นทิ้งทิ้งไปนี้เลย
โอ้ยรีด
โอ้ย รู้ใช้แค่ใบเดียวเหรอ ใบเดียวอยู่ตลอดกาลอะไรเงี้ยนะ
เฮ้ยก่อนนะเอายัดโซผิดไป
ก็แค่หาร่างพัฒนาไปเรื่อยๆ
ยัดโซผิดไป
ยาโซปิดใบยังไง
ยัดผิด
อ้าว
หน้าตาเหมือนกันอ่าทิ้งมาจากมือนั่นดิ้งละสอง
โอเค
จากตีละ
โอเคครับ
ตีข้าง
คนต่อไปนะเป็น
แล้วก็ตีกลาง
C H A Y พี่เหรอ
มีสองคีและมีดับเบิล
ฉันยัดโซผิดไป
แอทแท็ก
อย่า
โหด
C H A Y อยู่ไหนอะ
แล้ว
ยืน เจ็ดพัน defense เจ็ดพัน ตี เจ็ดพัน defense เจ็ดพัน
โอ้ก็เด้งผิดใหม่หมดเลยบอล
ถือว่าโหดอยู่
สุดยอด
งั้นเอาหน้านี้ก่อนแค่นี้ก่อน
แก่แล้ว
ชัดดอ
เอาแค่นี้ก่อนไป
แย่แล้วจริงๆนะเนี่ย
เจ็ดเพย์แมท
ต้องใช้ตัว
ตัวสิบจบ
ตัวฮาฮาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
อนาคตจะเป็นตัวอะไร
ทิ้ง หลังกล่องชิ้นยูที
ถ้า
เฮ้ย
ศูนย์หก
ถ้าเอาตาม
สองขี้
ที่เขารีมา
เหมือนเดิม
บี อาร์ ศูนย์สองแจ็คแนสองใบจบ
ผ่าน
มาถึงกล้องต่อไปอะเหรอ
ของเล็กอะไร
อ่า
ต้องเป็นดำแล้วปะ
ทำงานเราสมัก่อน
ดำไอ้ร่าง
อ้าวเช่ เอาไปวางไปวางกลางกล่องดำ
ดำเบเกอร์
ดัมเบเกอร์
ชมพูน้ำเงินจบเอาไปไหนวะ
ที่มันต้องที่มันต้องสู้กับพ่อมันแล้วได้ร่างใหม่
ดำชมพูน้ำเงินจบ
อ๋อ
นะครับทีโน่ครับสปอยไม่เร็วแล้วนะครับ
ฮะ
สองขี้
เสร็จแล้วเหรอ
ยังยังยัง
เอานุกข้าวเลยนุก
สองขี้
โล่ไปก่อน
โอ้ยโล
ไอ้
จะ
โน่ตอบแชทให้พี่ด้วยนะ
ได้ครับผม
พยายามพากอยู่
มีมีแค่เสียบมาแบบบอกว่าดีครับ
สองเบอร์หนึ่งคูณสองจบ เช่
บอกเลยนะว่าโหด
มีหลังกล่องแล้วป่ะสองอ่ะ
ยังไงแดนเจอร์
ชอ
เหมือนจะคิดหนัก
สี่ใบ บวกด้วย
ว่าจะชาร์จใบไหนดีคิดหนักจัด
ลองลองเทียวใบหนึ่ง
ทำอะไรได้วะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้คอ
มาแล้วเอสการ์เหมือนกัน
มาแล้วครับโซเบลัส
ลองเทียวใบเดียวจบ
แต่ทำอะไรได้
คอกลางคอกลาง
ผีเวลาที่เราเอาบอล
เอ
ดูดเด้งหนึ่งเลือดถอดโซ่ทำลาย
เวลาที่ออส บวกด้วยที่สามห้า
เอื้อ
ถ้าเราตีไม่เข้าเราก็แค่ถอดโซ่ทำลายนะครับจำไว้ได้เด็ก
ไอเนี่ยลองเทียว
ไล่
ใบหนึ่งหอยเช่ก็ได้เช่หยิบ
ถอดโซ่ทำลาย
โอ้ยเป็นทีม
เอื้อ
โอ้ย
ลองเทียวหยิบให้พี่บอลใบนะเช่
โหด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 
มีอีกไหมมีอีกไหม
ใบเดียว
อีกแค่ทีเดียวเท่านั้น
แล้วก็ซองเบอร์สามคูณหนึ่งด้วยจบ
มีอีกไหม
วิวสลีป
บอกเลยว่าโหด
สลีปลูอาร์ตเบอร์เจ็ด
เออ
แล้วก็สลีปเบอร์สิบ แล้วก็กล่องเบอร์สิบสลีปเบอร์เจ็ด
ถ้าปกติแบบไปได้แก้ทางกันไหมแบบในเมื่อเราลิงก์ตีแล้วเราเคาน์เตอร์แต่จะ
กล่อง สลีปเจ็ดกับสิบนะ
บัดดี้เฮล
แต่นี่มันแค่บึ้ม
แล้วก็ซองเบอร์สองคูณหนึ่งจบพี
ถอดโซ่บึ้ม
จวนนองก่อนจวนตาบัดดี้
ถือว่าเคาน์เตอร์
เอฟพี
คนนี้หงาย
ไหมก็เคาน์เตอร์นะแต่ว่า
ศูนย์หนึ่งกาวีเอล หลังกล่องสิบสองอ่ะกระจายมั้ง
มันมันไม่ได้จบแค่ตัวเดียวอะ
ใช่ไหม
อ่ามันไม่ได้เคาน์เตอร์จ่ายใช่ปะ
สองใบ เช่นสองเบอร์หนึ่งสองเบอร์สามคูณหนึ่งจบแล้วมึงจะมามาอะไร
คอกลางข้อโซยิง
ไหลสิงห้า
จบสิ กูไม่ได้หันไปมองไอ้บอล
ชาร์จพลาด
นี่ไงเป็นไงล่ะเกมแล้วครับผม
จบแล้ว
ตำนานแค่เป็นแหวนสิบสองสิบสาม
ยูฮู ชาร์จผิดไป
ไม่ต้องไปคิดหรอกบอล
ทำไม
ดูผิด
จะไปถึงตายได้เพราะว่า
ชาร์จผิดตัว
ชาร์จผิดตัว
จบแล้วแล้วก็โอเวอร์แล้วก็
เออ
แล้ว
ชาร์จผิดตัว
แต่ตัวนี้คือ
เหลือไลฟ์ห้า
ถ้า
ตำราเทพเนี่ยบอลเนี่ยผีเต็มเลย
ถ้าถ้าตายเราเสียเลือดใช่ไหม
อ่าจะโดดตัวนี้ได้แต่ชาร์จผิดไปอะโห
ตำราเทพแหวน จบ
ลืมดูจ่ายคอร์สไปแล้วด้วย
ไปนู่นเลยผี
ดูดูคนแพ้ก่อนดูคนแพ้ก่อนที่ต้องหันดูคนแพ้ก่อน
ไล่ลิงก์ห้านี่คือ
เป็นห้าด้วยอะพี่ห้า
ก็คือถ้าตายถ้ามันตายก็คือไล่ลิงก์ห้าเข้าเลือดตัวเอง
แตกเลยเตะโอเค อ่ะมาถามคนชนะมั่ง
อืม
เป็นห้าโถ
คนชนะยังบอกว่าผมยังไม่รู้เรื่องเลย
คนชนะยังยังงงอยู่
ผมผมยังงงเลยครับ <laughs> นึกว่ามี
เขาโดนไล่ลิงตายโอเคจบไปนะครับของ แมทชิง nd นะครับ
เอ็ม ดี เอ็ม ดี
เอ็นอี บีศูนย์หนึ่งออกแล้วนะครับไล่ลิงดู
อะไรวะเนี่ย
skill กันดีๆนะครับบอกไว้ก่อนโอเค บ๊ายบายเดี๋ยวเรารอดูกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ
บ๊ายบายครับ
โอ้ย